มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศบคมีมติผ่อนปลนรอบสอง เปิดห้าง สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ มีมติให้เปิดห้างแล้วนะคะ หลังจากที่ประเทศไทยของเราได้เผชิญหน้ากับวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ห้างสรรพสินค้าโรงภาพยนตร์ร้านค้า หรือว่ากิจการต่างๆต้องปิดตัวลงชั่วคราว ตามมาตรการของทางภาครัฐในการแก้ปัญหาเรื่องของการแพร่ของโควิด สิบเก้า ส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบทางรัฐบาลก็มีมาตรการช่วยเหลือต่างๆ รวมถึงกับมีการช่วยเหลือจากนักธุรกิจ ดาราและก็นักร้องต่างๆเช่นกันค่ะ ล่าสุดวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ของโควิด สิบเก้า หรือว่าศบค ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานการประชุมศบคชุดใหญ่ เพื่อพิจารณาหารือถึงการผ่อนปรนระยะสองค่ะ โดยมีรายงานข่าวจากศบคแจ้งว่าที่ประชุมใหญ่มีมติเลื่อนเวลาเคอร์ฟิว จากเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึงเวลา สี่นาฬิกาเป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาไปจนถึงเวลา สี่นาฬิกาเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม นี้ค่ะ นอกจากนี้ที่ประชุมศบคนะคะยังมีมติให้เปิดห้างสรรพสินค้า แต่ทุกคนต้องมีมาตรการดูแลโดยเฉพาะห้างต้องเปิดและปิดพร้อมกัน เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นกันค่ะ ส่วนมาตรการเข้าประเทศยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ พลเอกประยุทธ์เน้นย้ำ ให้มีมาตรการอย่าปล่อยให้เกิดการแพร่ของโควิด สิบเก้า อีก ขณะที่ร้านขายอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านแล้วก็การก่อสร้างให้เปิดได้ แต่ต้องมีมาตรการแล้วก็มีการจำกัดจำนวน เป็นไปตามเงื่อนไข ตามที่สาธารณสุขกำหนดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ประชาชนควรปฏิบัติตามข้อบังคับที่รัฐบาลกำหนดนะคะ เพื่อที่จะป้องกันการแพร่ของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยค่ะ ขอขอบคุณศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่โควิด สิบเก้า หรือว่าศบค และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ